สวัสดีครับก้าวสู่วันที่ 3 ของการฟิตโช้คของ Technix นะครับผม วันนี้ญี่ปุ่นก็อยู่เป็นวันสุดท้ายละ เขาจะบินกลับภายในคืนนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มาดประชันพัทยา มากันไกลเลยนะครับผมเพราะว่า Ben Prasit อยากจะ test ที่สนามนี้ แต่ละคนก็มีความต้องการของพื้นนะครับ ที่ไม่เหมือนกัน condition ของสนาม ที่จะทดสอบประสิทธิภาพของโช้คให้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เขาก็จะเลือกสนามว่าจะมาที่ไหนครับและตอนนี้เราก็อยู่กับแชมป์ประเทศไทยนะครับคลาส A 250 ของปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าปีนี้จะไปอยู่ที่ 450 นะครับ เลขรถจะเป็นเลข1นะครับพี่
สวัสดีครับ
Ben Prasit ครับ
สวัสดีครับ
Congratulations
Thank you ขอบคุณมากครับ
ครับก็ How do you feel about this year?
Okay, getting ready.
ครับปีนี้
Now, new bike, new suspension by Technix. Well, we have to testing today and find a good setup like we did last year.
Yeah.
Last year we made a good base setup, and then I can keep this setup for almost, yeah, the whole year. Just a little bit change to some tracks, and then, yeah, I felt really confident. But yeah, I think we have a good foundation base now because I've been testing with the 450.
For a year.
Yeah, for 1 year.
For one year.
With the coating and the setup by Technix. So actually I feel really good with this. So if we can improve from this setup a little bit, then I'm very happy.
นี่นะครับ อันนี้ซ้อมมาแล้วปีหนึ่งนะครับ กับตัว 450 ตัวนี้กับ Technix Setup ซึ่งมันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้อยากจะหา fine tune นะครับ ก็คือหา setting ที่ดีที่สุดสำหรับตัวแข่ง 450 ของปีนี้
And let's see how the new inner tube coating working.
ครับสิ่งที่พิเศษใหม่ของตัว Technix ปีนี้นะครับผมก็คือโช้คหน้า Factory KYB ที่ coating ตรงนี้จะเป็นสี blue นะครับ สีน้ำเงิน What kind of coat is this coating?
Dark blue.
Kind of titanium coating.
Titanium dark blue.
เป็นไทเทเนียม coated นะครับผม เป็น Product ใหม่ของ Technix ที่ทุกครั้งจะเป็น DLC เนาะจะเป็นคาร์บอน จะเป็นเหมือน Diamond Like Coating แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็น Titanium Coating แล้ว แล้วก็ตัวปี 25 ใหม่นะครับ ใหม่เอี่ยมเพิ่งมา นี่น่าจะเป็นคันแรกที่เห็นเป็น 25 นะครับ จะมีการพัฒนาใหม่ๆ ที่ Ben Prasit จะได้ develop กับ Yamaha นะครับ จะมีระบบใหม่เข้ามา เป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะมี แซก setting ที่เป็นของส่วนตัวนะครับ
98.
98.
เขามีตัวเลขที่เขาชื่นชอบอยู่แล้ว
Do you have any preferred number?
98.
98.
นี่
Yeah.
ช่างของเรารู้ครับ 98 98 ไป
Same as last year.
นี่คือ first run ของรถคันนี้ เพิ่งเคยสตาร์ทนะครับเพิ่งมาถึงกำลังจะขี่ครั้งแรก เพิ่งสตาร์ทครั้งแรก ค่อยๆไปก่อน ช่างแชมป์นะครับ ก็จะเป็นช่างเรื่องแฮนด์เรื่องอะไรต่างๆตอนนี้ก็ต้องปรับกันอีกนิดนึง
And I'm feeling the
緩んだのか。
Come on.
緩めた。
ยังไม่
Slowly, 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 slowly.
ตอนนี้ก็หาว่าทำไมถึงไม่เหมือนของรถซ้อมนะครับ เราก็มาดูกันใหม่เซตกันใหม่ทำให้เหมือนกับรถซ้อมที่เคยเข้ามืออยู่แล้วแล้วตอนนี้ก็มาเช็คนะครับตำแหน่งการวางของโช้คทุกอย่าง รวมถึงกับตัว linkage นะครับ ตัว linkage ก็สำคัญควรขันให้ถูก
自重でいいんだよね。On the stand, on the stand.
Okay.
Yeah.
あらゆるパーツそうですね。
ช่างของเราก็บอกวิธีการประกอบ
ちっちゃいバイクを作りたかったら、
รถ นะครับ
押していくね。
นี่คุณซูจิดะเขาเคยทำงานอยู่ที่ Yamaha Racing Team นะครับ
Like a loose
ก็คือทำรถให้กับทีม Yamaha ที่ญี่ปุ่น
So if
ก็มาแชร์ประสบการณ์กันอีกมากมายในการขันน็อตต่างๆ
Four. Rear. Rear.
ตอนนี้รู้สึกว่าหลังมันสูง เดี๋ยวทำตัว preload ใหม่ แล้วก็ถ้าด้านหลังมันลงมาด้านหน้าก็จะสบายขึ้น ลดภาระให้กับโช้คหน้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวปรับ preload นี้สำคัญมาก คือปรับให้ถูกต้องก่อนครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นทุกอย่างคือตัว sag
いけるいけるいける
ตอนนี้เมื่อกี้ปรับ preload adjuster ลงนะครับ ตอนนี้อยากจะขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ปรับง่ายเพราะว่าเป็น X-Trick preload adjuster นะครับ แค่หมุนหมุนอย่างเดียวก็ปรับ preload ได้แล้ว
Middle, middle.
Okay.
Yeah. 温度が上がってガチャガチャ。 Half again. Half again.
Good. Okay.
Yeah.
ありがとうございました。
ありがとうございます。
ありがとうございました。Okay.
ขอบคุณมากครับ
Thank you. Thank you.
นะครับเป็นไงครับก่อนที่จะเซตและหลังจากเซตแล้วก็ความรู้สึกตอนนี้หลังจากจูนไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้รู้สึกเป็นดีขึ้น แล้วก็ใช่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมนะครับ
ก็ ตอนนี้รู้สึกแข็งได้
แข่งได้
ใช่ เพราะว่าตัวนี้มันสนามมันแห้ง แล้วก็มี bump เยอะจะรู้สึกขี่ได้ แล้วก็ไม่มี arm pump ไม่มีอะไร แล้วก็ control มันรู้สึกมันไม่ลื่น มี traction แล้วก็ที่ braking bump ก็ balance ดีด้วย
อืม
ใช่หน้าหลังก็รู้สึกเป็นทำงาน
ครับ
ครับผม
So you're pretty happy with this
Yeah,
setting now?
Feel confident can ride.
Alright, good luck, Ben, for this year competition.
โอเค
ครับ โชคดีนะครับผม
ขอบคุณครับ Technix
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
สุดท้ายนะครับก็จด setting ปัจจุบัน อัปเดตล่าสุดนะครับ เพื่อเป็นการวิจัยกันต่อไปสำหรับ 1 คนนะครับ custom สำหรับ 1 คนครับ แล้วเจอกันที่สนามครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าของสำนักนะครับ คุณฮีโร่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็มา finish duty ละฟิตกำลังจะกลับญี่ปุ่นเร็วๆนี้นะครับ ก็กลับเลยคุณสุจิดะก็เดี๋ยวไปสนามบินสุวรรณภูมิตอนนี้เลยครับ แล้วก็เดินทางกลับกันละ มา2 คืน 3 วันทำงานอย่างเดียวทำงานกันอย่างหนักนะครับ ตามสไตล์ญี่ปุ่นโอเคครับ แล้วเจอกันครับ
Yeah, thank you for everything.
Thank you.
Yeah.
Thank you for everything. Thank you for your support.
See you next time.
See you next time.
See you next time.
Bye bye.